น้าเสริมประกอบเป็นไหม หมายเบิ่งแผนที่ปันอัน ออกล่าหาสมบัติแต่บ้านนี้
ทดลอง
มันจะประกอบทั้งสองคนนะจับทั้งสองคน
อืม
จะไปรู้
นั่น
อ่ายืนอยู่
อืม
ตรงกลาง
คิดหนักคิดหนัก
ต้องจับแล้วก็มือ
เอาตัวก่อนตัวนี้มั้
แน่น
น็อตมันไม่ใช่เลยก่อนฮะ
อยู่ในถุง
อยู่ในถุง
ต้อง ประกอบ
ข้างๆเออ
ของสุดเลยไหน
แคลกแคลกตกแป้งเลยละ
จะเอาน้ำยาไปพนมผิวมันหอม
แน่นหมดเลย
เหลือมันเบิดเลย
อาจจะยกมาบางหัน
ยังไม่เห็นหมด
หาไปเลย
น็อต
ไม่เอาดิ
โอ้ยมาแล้วไอ้ยะดอก
มาเด้อมาแล้วมาแล้ว
มีแต่อันแซ่บ
นี่แต่
ๆน้าแต่กับ
ซื้อมาแล้วไอ้เดี๋ยวเจ็บตัวตุ้มก็เพิ่มมา
เบิ่ง
แม่นมือนี้บ่ซื้อก็บ่ได้มีอันกิน
โอ
ซื้อแล้วก็เอาซื้อ
้ บอกว่าตัวนี้เป็นเตอร์
แต่
นี่บ่เงิน
นี่เงิน
ไปเว้าจังซั่นล่ะ
มี
โอ้ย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 จะมาปวดว่าตัน
ปูหกเหลี่ยม
สว่านมันจะใช้ด้วยกันได้ไหมเนี่ย ไปซื้อกับข้าวก่อน
ได้
เดี๋ยวค่อยไปซื้อกับข้าวก่อนเด้อ เอฟ ซี
แปดเหลี่ยม
อ๋อมันเป็น
น้าเสริมไปอันนั้นมาใหม่
มันเป็นหัวน็อตแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยม
เออเราไปเฮ็ดอันเราไปเอาอันนั้นมาใหม่สร้างมาใหม่
อ๋อ
เอาอะไรบุมันใส่อันตัวมอเตอร์ มอเตอร์
<laughs>
สว่านสว่าน
สว่าน
มอเตอร์
สว่านไฟฟ้า
อัน สว่านสว่าน เขาอันซึ่งมันเล่นนั้นเล่นครั้งก็แล้วว่าคือตะโหนะ มอเตอร์ เขาเรียกว่าสว่านสว่าน
ย่างบาดนี้วุ่นวาย ซื้อกับข้าว
เปิดไฟ
โอ้แม่นทั่ว
อะไร
ต้มมะเขือ
อันสวิตช์ไฟเพิ่นก็สิได้เขียนอยู่เบอร์หนึ่ง
โอ้จำอะไรเลย
ช่องหนึ่งช่องสอง
มันบอกอันหนาอันหลัง งง โอ้ เป็นจังซี่ก่อนเป็นมันบรรยากเด้อ
อ่าอ๋อ
แต่
นี่
เขาดีใจอยู่แต่ละคนไว้ตัวเพื่อน
เขาบอกนี้ มันมีสองอัน
อื
เอฟ ซีอันแล้วส่งมากกับซื้อคือกันกับอันอันซ่องอันอันนั้นเขาก็ได้
ม ก็เลยบ่ได้เว้า
เราซื้อมา ไม่เคยคุยกันเลยนะ แต่แกจะทักมาว่าอันนี้ซื้ออันนี้ไปให้นะซื้ออันนี้ไปให้นะ
อ๋อ เวลาเราสิซื้อเราทักมาแล้วก็แล้ว
ไม่รู้ว่าแกอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศไม่รู้
อืม
แต่แกก็ซื้อชั้นขนมอะไรเยอะ
อ๋อ เออ
ตั้งแต่ รู้จัก เอฟ ซี มาก็มีคนนี้คือไม่เคยมายุ่งกับชีวิตน้าแตเลย
<laughs>
แล้วก็จักเราเป็นไผ
ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
จักบ่รู้ บ่รู้เลยว่าเราเป็นไผ
อืม
งัว
ไม่รู้เลยว่าเราเป็น
แน่ๆเราลีกูแล้ววะแนวลีสิ
จังคือมีอยู่บ่คะแนนนั้น
เตาลีได้อยู่ไม่ได้เนี่ยมึงขักว่าได้แน่
อ๋อถ้าถ้าประกอบเสร็จก็คือน้าแตก็ยกไปได้เลยนะเนี่ยวันเนี้ย
ได้ไหม เอาเอาเอาไว้นี่ก่อน
ยกไปเลย
เอายาฝนตกค่ำไหม
เอาของไปไว้ในห้องน่ะแหม
จะไปมีโทรศัพท์ว่าจะ
อืม
อ๋อเออ
จะมีเอาโทรศัพท์ว่าจะขาย
อืม ได้ยังมา
แล้วไปมีสาย
โอ้เป็นเราซ่องเลยเนาะ
แกบอกว่าโซฟานะให้เอาไปไว้ข้างข้างในเพราะว่าแกสั่งโต๊ะมาให้แต่ว่าไม่
อืมให้คู่กับโซฟา
ไม่คิดว่ามันจะถึงเร็วมันจะถึงเร็วขนาดนี้ไง
ยัง
ก็คือว่ามันจะหอดเร็ววันนี้
มันก็พอดีอัน อันคือโตแก้วนะเนาะ
มาแม่มันจะหัวมันเกิด
อืม
นี่
อันนี้มันไม่ดีหรอ
มาเลเซียไปเลยนะ
แม่เราคิดว่าแม่นอันนั่นแม่แม่นคิดว่าอัน
ตาชาญ
ปลาหมึก
เบอร์โทร
พี่แตง
เออ
เบอร์อันนี้เบอร์โทรพ่อเฒ่าเด้อ
ของพี่แต่งยังไม่ถึง
มาจากเป็นเด้อ
น่าจะ ถ้าจะประมาณถ้าจะถึงก็น่าจะพรุ่งนี้
อ๋อ
จากเราอยู่ส่งมาเห็นยัง อันวันที่สิบห้าเนี่ยก็สิไปหาเราแล้ว
เอาคุณหอดเนาะ
ไปนอนส่งกระเป๋าขาด กระเป๋าขาดประหยัดหรอก อันขาดย้อนยังงนยันย้อนเพราะโบแบง
ครับ
เป้าแบ่งมันหนัก
มันหนักเข้าแบ่งสามสี่อัน
โอ้คักแท้เนาะ
ว้าย
อืม เออได้เบิ่งแบบผมเด้
ธรรมดาเลย มันตั้งเซนีแล้วก็
มันมีสองชั้น
เอาใส่นี้อันนี้เดี๋ยวนอตใส่นี้มันมี
ใส่นี้
อ๋อ
สองอัน
นี่
เออ
ไม่ดี เป็นอะไร
เอาเอาไกลเลยเด้เฮ้ยตัวที่สองน่ะเบิ่งเฮาคอยเบิ่งนี่
อันนี้เดอันนี้เดเป็นไง
มันมีกาข้างในใช่ใช่
ทั้งเทิงตัว
ตัวนี้ใส่ข้างเทิง
เอาแล้วทั้งเตอร์ดิสะ
มันก็นี่เด้ตัวนี้ดิ
นี่เด้
โอ้
เออ
เอากระใส่เอาตัวน้อยมาก่อนสัน
ไปเห็นหง
เซ็ตอย่างเออ อย่างว่า มันได้อย่างอันนี้มัน
เดี๋ยวเบอร์เบิ่งแม่ก็ถ้าที่ยังลงมานอนอยู่ ยังมากินข้าว
เอาจะเปิดเพลงใส่กันไหมล่ะพี่น้องเลย
เออ
เอาเสียงลงเลยเขาถ่ายคลิปอยู่
<laughs> เดี๋ยวพอสิขอสิเปิดเพลงฝรั่งใส่เด้อ
ปีน ปีนบ่ ปีนบ่ ปีนบ่
อ่า
ปีนอันนี้บ่ มันบ่
ปีนี้มันใส่ตรงนี้
เอามาขันขันน็อตเด้มันได้หูอยู่
โอ้เขาใส่น็อตทั้งปีนบ่
โอ้ยแม่นเอาตัวนี้ไปเฮ็ดอันนั้นแล้วนี่
อืมแนวยายสิอยากได้
เอาไปเฮ็ดปลอมเบ็ด
เออ <laughs>
โอ้เพียน
ใส่เป็นอย่างไม่ใช่ได้
ไปอยู่ไว้ สร้างนี่คือสิด่วนเนาะกระเป๋าก็บ่ว่างเลย
อืม แม่นนั่นแหละ
มันธุรกิจหลาย
สร้างนี่ธุรกิจหลายแบบ ปลีกตัวมานะเนี่ย
เป๋านี่บ่แม่นธรรมดาเด้อกระเป๋าหลุย
เพราะว่ากระเป๋า
หลุยไปหลุยมา
ไปใส่มีแต่ดี
กระเป๋าลุยไปลุยมา
หลุยปุ๊ดหลุยปุ๊ด
กระเป๋าลุยปุด
เอาหลุยปุ๊ด กระเป๋าหลุยอย่างดี
เอฟ ซี นะแต่ส่งมาตอนนั้นไง
อืม
อืม ส่งมาบ่ธรรมดาพี่น้องเลย
เป็นกระสอบ
ดันมาส่งส่งมาเป็นกระสอบ โอ้พี่น้องยุ่งเลย ขับมายุ่งหลายหลาย อันนี้แค่อันนี้รัดเข้าห้องอันนี้อันนั้นใบก็ให้มันอันนี้ซื้อ มันจะออกซื้อ
มันมีคองอคอโค
มัน มันมันมันมีเสียง
มีเวลา
มีเสียงบ่
หนุ่มปานไม่เพิ่ง
โอ้
นั่นนะ หลายกระโดด
ตั้งใจจดใจจ่อ
นะ มันก็แจ่มเด้อล่ะบัดนี้ อันนี้ก็ เอ ซี จี บ่
นี่มันเคย
ตัวนี้ตัวน้ำเท่าน่ารักอยู่เทิงๆบ่
เดี๋ยวหูเจาะหูอยู่
กาทั้งเทิงแล้วมีหูอยู่
ได้มีหูอยู่
บ่ โอ้ยนาแต่ย่าน ไอ้น้าเสริมมาย่านมันเปื้อนแต่นาแต่ความรอบก่อนนะไม่ไม่ได้ลองเลย
ห้องไม่ไข่ โอ้ตัวนี้ประกอบอย่างดี มันก็สั่น ถอดทิ้งนะครับได้ของใหม่แล้วครับพี่น้องเลย นอนของเก่าด้วยแล้วของ
ของเก่าของเก่า
ของเก่าเอากลับมา
เอากลับไปของเราเด้อ
เออ
อืมโอ้
อ่ะเสร็จแล้วบ่
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้
มา
โก้ประธาน
เด้อ เสร็จเรียบร้อย
โก้ประธานแต่ว่าจะเอาไปไลฟ์สดพรุ่งนี้ ก็ไอโซฟานะมันมันมันเจ็บ
อ๋อ
เหลือแต่ตัวนั้น
อืม
ว่างทำไหมล่ะตัวนั้นนะ ตาย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับ
ไงก็แล้ว
เขาเฮ็ดน็อตเหลือบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เขาเผื่อไปเขาเผื่อไปผมเดี๋ยวเขาเห็น